가만 보면 너는 진짜 너무해. 때론 날 무심하게 내팽개친 채 불안함이란 벌을 내려줘. 그럴 때면 난
ก็เดี๋ยวมาเริ่มแต่งหน้ากันเลยนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะลงเป็นสกินแคร์ก่อนนะคะ เฟิร์นจะลงเป็นตัวนี้นะคะ เป็นครีมกันแดดที่เฟิร์นรู้สึกว่าเขาราคาดีมาก คือราคาเหมาะกับนักเรียนนักศึกษา รู้สึกว่ามันเป็นครีมกันแดดที่เหมาะกับผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็แบบพวกที่เป็นแบบสิวโดยเฉพาะ ตัวนี้นะคะก็คือ venita Anti-acne Care Sunscreen SPF 50 PA บวกบวกนะคะ เป็นกันแดดที่ครบทั้งป้องกันผิวรักษาสิวนะคะ แล้วก็ป้องกันแสง UV แล้วก็พวกมลภาวะสำหรับคนที่เป็นสิวแล้วก็หน้ามันเนี่ยเขาสามารถทาแทนมอยเจอไรเซอร์ต่างๆได้นะคะ ก็คือลงก่อนแต่งหน้าได้เลย ไม่มีสารที่ทำให้เกิดการอุดตันนะคะ การแพ้ระคายเคืองใครที่แบบผิวบอบบาง ผิวแพ้ง่ายนะคะ เป็นสิวเนี่ยมั่นใจได้เลย พวกน้ำหอม พวกพาราเบน พวกสีเนี่ยคือเขาไม่มีเลย อันนี้หยดไป จะให้ดูเนื้อครีมเขานะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบเนื้อเจลเจลสีขาวแบบนี้ ก็จะแบบรู้สึกถึงความบางเบาเลย ทุกคนเห็นผิวหลังทาเฟิร์นไหมเฟิร์นจะรู้สึกว่ามันแบบนุ่ม แล้วก็แบบมีความชุ่มชื้นมากๆ ก็แบบรู้สึกสบายผิวนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าหน้าเนี่ยมันแบบไม่มันไป แล้วก็แบบไม่ขาวไม่วอกเลย คือสีผิวแบบเป็นสีผิวเฟิร์นมากๆเลยสรุปนะทุกคนก็คือตัวนี้เป็นกันแดดที่เหมาะสำหรับคนเป็นสิวนะคะ ผิวแพ้ง่ายนะคะ โดยเฉพาะ แล้วก็เฟิร์นรู้สึกว่าถ้าเทียบกับราคาแล้วก็คุณภาพเขาอะรู้สึกว่ามันคุ้มมากๆ เพราะว่าก่อนหน้านี้เฟิร์นได้ลองทาออกไปข้างนอกแล้วนะคะ ก็ถือว่าแบบโอเคเลย ราคาเขาคุ้มมากทุกคน อันนี้ขนาด 30 ml นะคะ จะอยู่ที่ 490 บาท แต่เฟิร์นแนะนำนะคะว่าตอนเนี้ยถ้าจะซื้อซื้อเป็นแบบโปรดีกว่า ตอนนี้เขาจะมีโปร 2 แถม 1 นะคะ ก็จะได้เป็น 3 หลอดนะคะ ราคาก็ประมาณ 980 บาท จะตกหลอดละประมาณ 320 กว่าบาทเอง พิกัดนะคะ ช่องทางการสั่งซื้อก็สั่งซื้อได้ที่ Facebook ของ Venita เลยนะคะ แล้วก็ Shopee Lazada นะคะ แล้วก็ Line แอดเดี๋ยวเฟิร์นจะใส่ลิงก์นะคะ ช่องทางการซื้อตรง description ให้ทุกคนนะคะ โอเค ลงสกินแคร์เสร็จแล้วนะคะ คือวันนี้เฟิร์นจะลงแค่ตัวเดียวเลย เพราะว่ามันแบบครบแล้วใช่ไหมวันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีลุคอะไรเป็นพิเศษนะคะทุกคนก็เป็นลุคที่เฟิร์นแบบแต่งในทุกๆวันนะคะ แบบเวลาถ่ายงานอะไรเงี้ยก็จะไม่มีลุคที่แบบโดดเด่นก็คือใช้เครื่องสำอางก็ปรับเปลี่ยนกันสลับกันไปบ้างนะรองพื้นนะคะใช้ The Face Shop อันนี้เหมือนเดิมชอบมาก แต่ว่าใช้พับของน้องลาเนนะคะ เพราะว่าพับของน้องเซวาซูหายไปไหนก็ไม่รู้ เนี่ยทุกคนเสร็จแล้วชอบผิวของน้องเซวาซูมาก ต่อมานะคะเรามาลงงานคิ้วกัน งานตาวันนี้จะบอกว่ามันเป็น palette ที่เฟิร์นชอบมากทุกคนมันเป็นของเดซี่เนี่ยมันเป็นแบรนด์เกาหลีที่เพิ่งออกมาใหม่เมื่อปีที่แล้วแต่คือปังมาก palette ตาเขาอะออกมาหลายสีแล้วนะคือสวยทุกอันเลยอันนี้เป็นเบอร์01ซึ่งจะเป็นแบบโทนน้ำตาลอันเนี้ยชอบมากจริงแต่งจนแบบดูดิ สีเนี้ยสวยมากทุกคน เพิ่มความเข้มนะคะด้วยสีนี้ เดี๋ยวเราเอาสีเข้มๆอันนี้มาเป็นอายไลเนอร์ อายไลเนอร์ตอนนี้ชอบใช้เป็นของอีกิปอันเนี้ยหัวเขาเขียนง่ายนะคะเล็ก มาคาร่าวันนี้นะคะก็จะใช้เป็นของอีกิปเหมือนกันนี่เป็นตัวแบบดังของเขาเลยนะ ไลดังนะคะก็ใช้ของอีกิปอีกแล้ว ไฮไลท์ใช้ของ Essence นะคะ มาถึงลิปกันนะคะอย่างสุดท้ายอันนี้เป็นลิปที่เฟิร์นชอบมากแบบชอบใช้ช่วงนี้มากๆนะคะอันนี้เป็นของ Daisy ก็คือเป็นแบรนด์เดียวกับ palette ตาเลยแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะยังไม่มีรีวิวที่ไทยเลยเพราะว่าคนจะไปแบบรีวิวที่ palette ตากันหมดนะจะให้ดูสีอันนี้เป็นเบอร์04สวยมากทุกคน นี่ก็จะเป็นแบบเนี้ยแดงๆกำๆเงี้ย คือมันต้องไปอยู่ใน favorite lip ของเฟิร์นแน่ๆก็คือ favorite lip ยังทำอยู่นะคะทุกคนปีเนี้ยมาแน่คือเฟิร์นรอให้มันครบแบบ10แท่งก่อนอยากจะมาทีเดียวก็มาให้มันแบบจุกๆเลยแต่ว่ามาแน่ๆนะคะก็แบบรอดูกันได้นี่เดี๋ยวจะทาให้ดู สวยมากจริงๆเนี่ยมันจะเป็นแบบพอทาที่ปากอ่ะอันเนี้ยมันจะมีขายที่มัลตี้นะคะก็แท่งละประมาณ300กว่าบาทคือสวยมากคุ้มแล้วก็มีหลายสีด้วยแต่ว่าเฟิร์นอะไป test ตัวนี้นะคะแล้วก็แบบชอบมากที่สุดเลยปัดข้างหรือว่าหน้าม้าเดีย เพราะว่าตอนนี้หน้าม้าเฟิร์นค่อนข้างยาวแล้ว โอเคค่ะทุกคนก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ Get Ready with me เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือเล็กๆน้อยๆจริงๆก็มีเวลานิดๆหน่อยๆนะคะ ก็มาอัดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะ ก็หวังว่าทุกคนนะคะจะชอบลุคนี้นะคะ ถ้าอยากได้แบบว่าลุคที่แบบ แต่งชัดๆนะคะลุคนี้จริงๆก็ขอมากันได้นะคะ เดี๋ยวจะทำให้นะคะ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะ อยากคุยกับทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย